ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ฮ่า ให้ฮ่า ให้
พละศึกษาเป็นการศึกษาแขนงหนึ่ง ที่ใช้การออกกำลังกายและกีฬาเป็นสื่อในการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญา ถ้าหากกีฬาคือยาวิเศษ พละศึกษาคือโรงงานยาวิเศษ วิชามนุษย์ที่ต้องเรียนตั้งแต่ปฐมวัยจนถึงอุดมศึกษา แต่ความจริงแล้วเป็นตั้งแต่ ประถมศึกษาจนถึงสูงวัย เป็นการศึกษาตลอดชีวิตหรือ lifelong education ได้แก่ วิชาศิลปะ ดนตรี และกีฬา หรือพละศึกษา เราไม่ได้ให้ความสำคัญเนื่องจากว่า มุ่งเน้นเข้าศึกษาในระดับมหาวิทยาลัย จึงไม่มีการนำไปสอบ มีข้อเท็จจริงยืนยันคือ ปี 2548 หรือ 2005 ยูเนสโกให้ทุกประเทศ สอนพละศึกษาในโรงเรียน 120 นาทีต่อสัปดาห์ ประเทศไทย ยังคงสอน 60 นาทีต่อสัปดาห์ ตั้งแต่ปี 2548 จนถึงปัจจุบันเป็นเวลาถึง 16 ปี 2548 หรือ 16 ปีที่แล้ว นักวิจัยจากฮาร์วาร์ด ดร.ซาร่า ลาซาวิจัยพบว่าการทำกิจกรรมที่มีการประสานงานของตาและมือทั้งสองข้าง มีผลต่อสมอง ทรีทเมนต์ของดร.ซาร่าคือการโยนบอล 3 ลูก หรือ juggling ที่เรามักจะคุ้นเคยกับการเล่นของนักมายากล โดยเข้าใจว่าเป็นความสามารถพิเศษ จากการฝึกวันละ 30 นาทีติดต่อกัน 3 เดือน มีการทำ MRI scan ทั้งก่อนและหลังการทดลอง พบว่ามีเนื้อสมองสีเทาบริเวณหน้าผากหรือ prefrontal cortex ที่ควบคุมทางด้านความจำ การวางแผน การควบคุมและการตัดสินใจเพิ่มขึ้น นี่คือตัวอย่างของเด็กไทยที่ฝึก juggling
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เราคงไม่สามารถไปเปลี่ยนระบบการศึกษาได้ แต่สิ่งที่ทำได้คือ การเปลี่ยนแปลงของระดับครอบครัว ในวันนี้เท่านั้น เหมาะสำหรับเด็กที่อยากจะเลิกเป็นเด็กหลังห้อง หรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะให้ลูก ไม่ต้องเรียนพิเศษ